โอเคครับ มาพบกับผม LGC Legend Game Caster เนาะสักครู่ โอเค นะครับ ห่างหายกันไปค่อนข้างนานเลยทีเดียว ช่วงนี้ไม่ว่างนะ ติดงานโรงเรียนเล็กน้อย แล้วก็ติดงานนู่นนี่นั่นนะครับ เลยไม่ได้ว่า cast เลย อืม ใกล้สอบแล้วด้วยนะครับ อ่านหนังสือด้วยล่ะ อย่าลืมนะฮะ โอเค มากับอยู่ไหมครับ วันนี้ผมขี้เกียจเล่น shader นะ ปวดตานะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้ปวดตามาก บอกกับว่า shader เป็นกินทรัพยากรเครื่องมากเลยนะฮะ ผมจะมาสร้างวงจร สายให้ดูนะฮะ เนื่องจากว่าในภาคนี้มันไม่มีวงจร redstone ใช่ไหมอืม เราก็ต้องสร้างวงจรสายกัน อันนี้เป็นตัวของเพสโตนะ ผมเล่นตัวของเพสโตไป ไม่ไม่ต้องเล่นตัว shader หรอก แสบตา โอเค ก็เป็นอันว่าจะใช้ทั้งหมดประมาณประมาณนี้ เนาะ โอเค เราจะสร้างบ้านไม้ basic เลยหนึ่งโอ้ค้างสองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่โอเค เราจะเอาอย่างนี้นะ ผมอยากให้มีไฟตรงนี้ ทำยังไง ทำยังไงนะครับ อยากให้ไฟมันเปิดปิดได้ นี่ครับทำตามนี้เลย วาง ที เอ็น ที ตรงนี้ วางป้ายไม่ต้องพิมพ์ วางป้ายไม่ต้องพิมพ์นะครับ โอเค แล้วก็วางทรายสองบล็อกอุ๊เพราะทรายเราสามารถวางบนป้ายได้นะฮะ วางไว้อย่างนี้ครับ มันก็จะเป็นซ้อนกันอย่างนี้นั่นเอง ทุบนี่ออก โอ้ ทำเป็นอย่างนี้ โอเค วางน้ำตรงนี้ครับ เป็นอันว่าแค่นี้แหละครับ วงจรเสร็จแล้ว อืมเอาจริงๆก็เสร็จแล้ว นะฮะ แต่อยากให้เห็นผลนะทำไงดี ก็วางซ้ำสิครับ มันจะยากอะไร วงจรนี้เหมาะกับไปสำหรับทำในเซิร์ฟเวอร์มากกว่าที่จะมาทำในนี่นะฮะ ในเซิร์ฟเวอร์เล่นจริง เพราะว่าค่อนข้างจะ เปลืองทรัพยากร นะครับ ถ้าเอาไปทำเล่นเซิร์ฟเวอร์นี่คงไม่เหมาะ เพราะอะไร อ่ะเสร็จแล้วเว้ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  วางอย่างรวดเร็ว โอเค ช่วงนี้โปรเจกต์ Implosion อาจจะพักไปก่อนนะครับ เพราะไม่ว่างจริงๆ บอกกับว่า เครื่องอาจจะเต็มใกล้เต็มแล้วนะฮะ อาจจะต้องลบไปก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าว่างๆนะผมจะโหลดกลับมา cast ใหม่ทันทีเลยนะครับ โอเค นี่นะ จะได้เป็นอย่างนี้ โอ้ย มืดจังเลย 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 โอ้ยโอ้ยกลัวความมืด กลัวความมืด เอาไงดี เอาไงดี ให้ทำอย่างนี้ครับ เอาฟินจุด นะครับว้าเปิดไฟ แนะนำว่า วางอย่างนี้ดีกว่า เออ จะได้ดูดีๆหน่อย นะครับ อ่า อยากทำอีก ก็ วาง ที เอ็น ที ทุบ ทุบ วาง วาง แล้วก็ทำใหม่นะฮะ แค่นี้เอง ง่าย ง่ายอย่างขี้ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ง่าย ง่ายมาก ง่ายอย่าง อืม นะฮะ แล้วก็เก๋ไก่ไม่ใช่เรื่องนะฮะ เก๋ เก๋ใช้ได้เลย นะฮะ แล้วก็มาประดับตกแต่งนิดหน่อยนะ นี่ ตกแต่งด้วยกระจก กิ้ง เอ้ย เหงา ตรงนี้ มีก่อนนะ เก๋ไก่ใช้เรื่อง ผมอยากนั่งยองมากเลยนะฮะ เพราะว่าถ้ามีนั่งยองอย่างนี้ได้จะเป็นอะไรที่โอเคมาก นะฮะ พออันนี้มันเด้งขึ้นบ่อยๆมันก็เริ่มจะค้างอีกแล้ว นะครับ โอเค มาลองดูกันใหม่นะฮะ เอาแบบวางกระจกฟู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค วิธีใช้งานง่ายนิดเดียว ก็ what งี้ก็ไง เข้าไปยืน จุดไฟ แบะ โอ้ อลังการ สวยงามอะไรยิ่งนี้ เออ แต่ต้องระวังแรงระเบิดจาก ที เอ็น ที นะ อาจจะโดนบึ้มตายได้ถ้าเป็น Survivor นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ผมมีแค่นี้แหละครับ วงจรใสง่ายๆ สามารถไปดัดแปลงทำกับดักได้มากมายนะฮะ อ่า สำหรับใครสนใจก็ ลองทำตามกันได้นะครับ อืม ชอบก็ไลค์ ใช่ก็ subscribe นะครับผม อ่า แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับผม บายครับผม